สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ใน 2 รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน 2567 อาจจะตกหล่นไปนิดนึงนะเลข 7 เนี่ยเพราะว่า มันจะหลุดกรอบนะครับหลุดเฟรมไปนิดนึง เป็นเดือนที่ 11 ของปีแล้วครับเผลอแป๊บๆก็อีกเดือนเดียวเท่านั้นคือเดือนหน้าก็จะพยากรณ์เดือนธันวาคมแล้วก็จะสิ้นสุดการพยากรณ์ปี 2567 ลงแล้วพูดง่ายๆว่าเผลอแป๊บๆก็ปลายปีแล้วนะครับยังไงก็ใครยังไม่ได้ทำอะไรมีแผนจะทำก็รีบทำเลยครับเป็นโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนั่นเองมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด2ดวงน้อยมากๆขนาดที่ว่าน้อยที่สุดเนี่ยยัง3ดวงนะอันนี้คือ2ดวงอะน้อยมากเลย นี่รอบแรกเนี่ยที่เคยเห็นคือดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เนาะเรียงตามลำดับแต่จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งตามมาเมื่อครบ12ราศีแล้วนะครับก็คือ5เรื่องสำคัญการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเราต้องมี2คลิปเพราะอะไรครับคือบางเดือนถ้ามีรายละเอียดดาวย้ายเยอะเนี่ยเหมือนเดือนที่แล้วอะครับเราจะพูดแบ่งเป็น2 EP แล้วจบเลยแต่ว่าถ้ามีน้อยๆแบบเนี้ยเราจะพูดดาวย้ายดาวย้ายจำเป็นต้องฟังเพราะว่ามันคือการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตของเราในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเข้ามาใหม่อ่ะนั่นแหละแต่5เรื่องสำคัญการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญครอบคลุมในชีวิตของมนุษย์เราทุกคนในครอบคลุมทุกด้านเราจึงต้องฟังเพราะมันจะเป็นการแยกละเอียดเลยว่าโอเคการงานจะเป็นไงเดือนนี้การเงินเป็นยังไงความรักเป็นยังไง แต่บางทีมันอาจจะเป็นการต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วก็ได้ในแต่ละเดือนเนาะอย่างนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามได้ใน EP หน้าผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพิจิกทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับมีดาว3ดวงกุมลัคกุมราศีเกิดนะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดาวประจำตัวกันก่อนครับเพราะดาวมันน้อยไม่มีอะไรพูดเดี๋ยวมันจะคลิปสั้นจนเกินไปนะครับเพราะว่าเอาพูดตรงๆนะรายได้จาก YouTube เนี่ยผมน้อยลงน้อยลงและอีกอย่างหนึ่ง YouTube สิงคโปร์เนี่ยเขาให้ ส่ง เอกสารแล้วผมน่าจะส่งให้ไม่ได้เพราะว่ามันวุ่นวาย แล้วแบบ มันมีเปอร์เซ็นต์หักน้อยกับถ้าเราไม่ยื่นก็จะหักเยอะผมอาจจะได้โดนหักอีกแล้วทางที่ หลังๆมาเนี่ย2เดือนได้เงิน 3,000 นะครับ2เดือนได้ 3,000 บางทีเดือนหนึ่งได้ 3,000 ก็มีคือ$100ก็ประมาณ 3,000 โดยประมาณนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับบางถ้าโชคดีหน่อยแต่น้อยมากนะที่จะได้เดือนละ 3,000 นอกนั้นคือตั้งแต่ปีที่แล้วกับปีนี้2ปีนี้เริ่มตกลงเยอะมากคือพูดง่ายว่า2เดือนถึงจะได้แค่ 3,000 คือคิดดูว่าเงินเดือนบางทีผมยังไม่ถึงขั้นต่ำเลยนะอย่างเดือนนี้แย่มากไม่ถึงขั้นต่ำครับคือแบบได้ครึ่งของขั้นต่ำอ่ะคือมันแปลกมากเดือนนี้มันเงียบสุดๆเลยและแถม YouTube ก็ ไม่แน่ใจว่าจะได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยนั่นแหละดังนั้นเนี่ยคือเดือนนี้ผมแย่จริงๆนะครับแล้วค่ายาค่า อาหารเสริมผมก็มีเยอะแยะโอ้แพง ราคาหลักพันหลายพันเนี่ย1,000-2,000เนี่ยครับต้องจ่ายอีกเนี่ยแล้วเงินเดือนก็ไม่ถึงขั้นต่ำด้วยเนี่ยแล้วคิดดูว่าจะเอาไหนไปจ่ายเนี่ยนั่นแหละก็ยังดีที่มีเงินเก็บแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะไง เนี่ยก็คิดมากอยู่เนี่ยแล้วรายได้สิงคโปร์ก็ยังมา ขอแล้วไม่ยอมผ่านให้เราเราก็ต้องไปทำเรื่องอีกเนี่ยก็วุ่นวายก็แบบเหมือนไม่อยากจะทำแล้วเนี่ยคือ เหนื่อยกับ YouTube มากๆเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยได้ดีมากดีแบบดีกว่าดวงส่วนตัวอีกเดี๋ยวนี้ดวงส่วนตัวดีกว่าเพราะว่า มันเรทสูงกว่าเนาะแต่ว่าในทางอันเนี้ยมันได้ก็อย่างที่บอกไป2เดือนได้ 3,000 น้อยมาก คือเนี่ยแหละก็แบบ เริ่มท้อแล้วเรื่อง YouTube เนี่ยนะไม่รู้จะเอายังไงดีเดี๋ยว จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็ได้ว่าได้นะเดี๋ยวเราดูอีกทีเนาะขออภัยครับที่พูดแต่ว่าอยากจะชี้แจงด้วยแหละ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารนะครับดวงแรกโคจรอยู่ในเรือนสุภะราศีกรกฎเนาะ มันได้ตำแหน่งอ่อนกำลังเพราะมันเป็นนิดเนี่ยแปลว่าอังคารไกลโลกแปลว่าเราจะได้รับอิทธิพลดาวประจำตัวมาน้อยทำให้เราอาจจะแบบ อ่อนกำลังเขาอ่อนกำลังไม่ได้หมายถึงตัวร่างกายเราอ่อนแออะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับแต่หมายความว่าพฤติกรรมของเราจะไม่เป็นดาวอังคารมากเท่าไหร่มันก็มีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียเพราะอังคารเป็นดาวบาปประเคราะห์พออังคารส่งไม่ถึงเราเราก็จะไม่ก้าวร้าวไม่รุนแรงนะครับแต่ อังคารถ้าไกลโลกก็จะทำให้เรา มีความเฉื่อยขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ไปอยู่ในเรือนจันทร์จันทร์ที่แปลว่าใจดังนั้นอังคารคือธาตุลมลมปั่นป่วนในเรือนจันทร์ก็คือใจดังนั้นจึงหมายถึงอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงเวียนหมายถึงเวียงเวียงนิดนึงนะครับหรืออาจจะแบบวาวุ่นใจกังวลใจอะไรเงี้ยมากกว่านะครับเป็นแนวเวนั้นแพนิคอะไรเงี้ยครับอาจจะเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆ1เดือนครึ่งนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้ ทีนี้ดาวประจำตัวตนุสุภะแต่ก็มีข้อดีตนุสุภะคือทำให้เราเจริญก้าวหน้างอกงาม รุ่งเรืองนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นพูดง่ายๆเป็นจังหวะขาขึ้นแต่เราต้องเพิ่มแรงขยันเข้าไปนิดนึงวิริยะอุตสาหะเข้าไปอีกนิดนึงเพราะมันอ่อนกำลังทำให้เราอาจจะเฉื่อยลงนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเพิ่มแรงกระตุ้น เหมือนกับกระตุ้นแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้เพราะแบตเตอรี่มันกำลังจะหมดแล้วเหมือนแบตโทรศัพท์อย่างเงี้ยกำลังจะหมดแล้วเล่นอะไรก็ต้องเปิดโหมดประหยัดพลังงานอะไรเงี้ยครับ อย่างวันนี้ผมก็ เล่นมือถืออยู่ดีมันก็เขียนว่าแบตก็จะหมดแล้วมันก็จะบอกให้เปิดโหมด save พลังงานไหมอะไรเงี้ยครับมันจะได้กินแบตน้อย ก็ไม่ต่างกันก็ดีก็เปิดอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ไปชาร์จไว้นั่นแหละประมาณนั้นพอดาวอังคารมาอยู่ในเรือนราศีสิงห์เนี่ยมีกำลังเยอะขึ้นเพราะเป็นธาตุไฟเนาะ ลมไปกระพือไฟมันก็รุนแรงขึ้นก็ ทำให้ energy มาละทีเนี้ยก็เหมือนกับเป็นการชาร์จแบตนี่แหละประมาณนั้น อันนี้ก็ชาร์จไปก่อนนะครับทีนี้ตนุสุภะคือทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ทุ่มเทเรื่องการงานนะครับ ใส่ใจในการงานให้มากแล้วก็จะเจริญรุ่งเรือง ภาพลักษณ์จะดูดีเป็นพิเศษเพราะอะไรไหมความแข็งกระด้างของคุณเนี่ยมันลดลงคืออังคารเนี่ยมันเป็นดาวแห่งความ รุนแรง กระดกกระเดกนะผู้หญิงจะกระดกกระเดกถ้าอังคารเด่นมากเกินไปครับ แล้วดาวจันทร์ด้อยอย่างเงี้ยจะเป็นคนกระดกกระเดกนิดนึงนะครับเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยดาวจันทร์เสียในดวงชะตาจะเป็นคนไม่เรียบร้อยต่อให้เป็นผู้ชายก็จะไม่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับคือมันจะแบบ ห่ามๆมาถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแก่นๆเซียวๆนิดนึงนะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าอังคารเด่นมากเกินไปก็ไม่ดีนะสำหรับดวงผู้หญิงแต่ผู้ชายเนี่ยมันบุกลุยมันแมนมันก็ไม่เป็นไรอะเนาะ แต่ว่า ไปอยู่ในเรือนจันทร์เนี่ยมันอ่อนเป็นราศีที่อ่อนหนึ่งอะราศีธาตุน้ำสองเป็นราศีดาวจันทร์คืออ่อนเพราะว่าจันทร์เนี่ยเป็นผู้หญิง ก็ดังนั้นไม่ได้หมายถึงกรกฎเป็นผู้หญิงหมดนะไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าดาวจันทร์เป็นดาวแห่งเพศหญิงดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวอังคารไปอยู่ในเรือนเพศหญิงอะมันก็อ่อนรู้ไหมอ่อนเพราะอะไรเพราะมันเป็นกาลกินีนะครับดาวจันทร์เป็นกาลกินีของอังคารดังนั้นอังคารไปอยู่ในเรือนกาลกินีก็ต้องอ่อนกำลังเป็นเรื่องปกติจึงเป็นนิดไงโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลกัน ทีนี้พอดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้น เรียบร้อยสงบเสงี่ยมมากกว่าปกติดูผิดปกติไปแต่ดูดีขึ้นนะ ทางแต่งตัวให้ดูดีดูเหมาะสมก็จะทำให้เรา ดึงดูดคนได้มากหน้าหลายตาทำให้เกิดความประสบความสำเร็จได้ง่ายดีลงานได้ง่ายขึ้นผู้ใหญ่ก็จะจัด คือหมายถึงว่าเราต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่จะได้ผู้ใหญ่ให้โอกาสแต่อย่าลืมนะคำว่าอ่อนด้อยตัวนี้ก็จะ ลดความขยันลงไปนิดนึงด้วยคือเฉื่อยนิดนึงในนั้นเนี่ยมันจะทำให้ย้อนแย้งไม่สอดคล้องกันก็ต้องระวังเพราะว่าเหมือนกับดูภาพลักษณ์ดูดีแต่ข้างในกลวงหมายความว่า ไม่ขยันไม่แอคทีฟเหมือนเดิมอ่ะมันไม่อ่อนมันอ่อนกำลังไปแล้วอ่ะเข้าใจป่ะครับดังนั้นมันจะเกิดความย้อนแย้งนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยใส่ใจใส่พลังเอาความโลภเนี่ยเข้าไปมันจะได้ขยันมากขึ้นเข้าใจไหมครับแต่ไม่ใช่ให้โลภมากนะเพราะเราก็เห็นบอส ของดาราแล้วเนาะใน The Icon ที่เราเห็นว่า สุดท้าย ผลปลายทางมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเพราะความโลภของคนเรา โลภมากเกินไป ความโลภเป็นเรื่องปกติทุกคนโลภคนอยากรวยโลภ ก็ไม่ผิดคนเราจะโลภจะรวยอยากรวยอ่ะมันไม่ผิดแต่โลภมากเกินไปสุดท้ายเงินที่ได้มาคือ คือพวกเนี้ยติดคุกเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่กว่าเราติดคุกนะเพราะอะไรรู้ไหม คนรวยติดคุกอ่ะคือพวกเขาอะรวยมากแล้วแล้วเป็นดาราด้วยอีกต่างหากแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในห้องขังอ่ะมันคืออะไรที่สุดขั้วมากเหมือนฟ้าตกเหวอ่ะไม่ใช่ฟ้าตกดินนะแต่ฟ้าตกเหวไปเลยอ่ะเพราะว่า มันสุดขั้วจริงๆถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราอ่ะมันยังเป็นคนธรรมดาถูกปะมันยังติดดินบ้างไม่ติดดินบ้างนะแต่ว่าดารามันคือกับคนรวยอ่ะมันอยู่สูงมากเลยอ่ะนั่นแหละดังนั้นเนี่ยพอมันตกแรงมันก็เนาะเหมือนลงเหวไปเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยนี่แหละมันสะท้อนให้เห็นแล้วให้เรารู้เอาแล้วว่าให้เรารู้เอาไว้ว่า เป็นบทเรียนอุทาหรณ์ให้ทุกคนรู้ไว้ว่าความโลภของเราอ่ะ ถ้า คือหลายคนอาจจะคิดว่า คนรวยอ่ะลอยนวลเห็นไหมครับ เขาลอยนวลได้ไม่นานอย่าลืมว่าดวงเขาอ่ะกำลังขึ้นเขายังมีบุญที่รักษาเขาอยู่ที่เขา เอาพูดง่ายๆเหมือนโกงชาวบ้านเขามานะเนาะเหมือนแม่คดีแม่ตั๊กเหมือนกันครับ เนี่ยเห็นไหมเขารวยล้นฟ้าไอ้พวกเราก็นั่งแต่บอกว่าเมื่อไหร่กรรมจะตามสนองเขาสักทีเมื่อไหร่คนผิดจะรับกรรมสักทีเราคิดว่าทำดีมีที่ไหน ทำไม่ดีได้ดีมีถมไปเนี่ยเห็นไหม มันบอกไว้ว่าผิดคุณกำลังเข้าใจผิดเพราะเราต้องรอเวลานิดหนึ่งคนเราอ่ะเมื่อดวงตกเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละต่อให้รวยแค่ไหนล้นฟ้าแค่ไหนก็ต้องเจอ ในเมื่อกรรมคือการกระทำ เมื่อผลกรรมที่ทำชั่วยังไงผลแห่งการกระทำก็ต้องเกิด ความร้ายกาจก็ต้องเจอ วิบากกรรมทุกอย่างที่เคยทำมาก็ต้องเจอเห็นไหมครับเนี่ยมันให้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าต่อให้มีเทวดาอยู่เบื้องหลังที่เขาพูดกันว่าเทวดาเนี่ยเดี๋ยวก็โดนสาวไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเดี๋ยวก็ เจอนะครับยังไงก็เอาเป็นว่าให้เรารู้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่ใช่ทำดี ไม่ได้ดีแต่ทำชั่วได้ดีมีถมไปไม่ใช่แต่มันแค่ต้องรอเวลานิดนึงนะครับเพราะบุญเขายังมีเดี๋ยวเอาไว้บุญเขาอ่อนกำลังลงเหมือนเราเนี่ยต้องระวังนะครับทำบุญมากๆนะสุภะเนี่ยจำไว้นะถ้าดาวประจำตัวมาตกในสุภะมันอ่อนกำลังเนี่ยมันเฉพาะเรานะไม่ใช่ทุกราศีจะอ่อนกำลังในเรือนสุภะนะครับดังนั้นเนี่ยแปลว่าเติมบุญเข้าไป ถ้าไม่เติมบุญจะเหมือนดีไอคอนที่เราเห็นนี่แหละครับต่อให้คุณรวยล้นฟ้ายังไงคุณก็ตกอับได้ถ้าคุณไม่ทำบุญดังนั้นเนี่ยทำบุญตอนนี้แล้วเวลาทำเนี่ยอย่าทำเอาหน้าเห็นแม่ตักไหมครับทำบุญเอาหน้าเป็นยังไงครับทำบุญไม่จริงจังทำบุญไม่จริงใจเป็นยังไงครับบุญนั้นมันเคยช่วย เขาไหมอะสุดท้ายเขาก็ต้องติดคุกติดตารางไม่ให้ประกันตัวเห็นหรือยังนั่นแหละ ขนาดรวยล้นฟ้าก็ยังเอาเงินมาประกันตัวเองออกไม่ได้เห็นหรือยังดังนั้นเนี่ยเงินเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างแต่มันตอบโจทย์ในบางอย่างที่เขาเคยใช้แต่มันใช้ไม่ได้ผลในกรณีนี้เห็นหรือยังครับดังนั้นเนี่ยจำเอาไว้เลยว่าทุกอย่างทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วขอเน้นย้ำอีกรอบอันนี้ขอพูดใครจะด่าอะไรก็ช่างนะครับแต่เราเป็นช่องที่เตือนสติคนไม่ใช่มาจัดสักพยากรณ์ให้รู้ว่าดีชั่วไม่ใช่ให้ แบบแม่นไม่แม่นอย่างเดียวนะครับแต่เราสอนคนให้เกิดการตระหนักรู้ความดีชั่วด้วยถ้าคุณไม่รู้จักความว่าดีชั่ว คุณก็มีวันเจริญในชีวิตสุดท้ายคุณก็จะตกต่ำไปเรื่อยๆผมรู้ว่าทุกคนรู้จักแหละอะไรดีอะไรชั่วนะแต่ทุกพวกคุณก็ยังทำถูกไหมครับไม่งั้นจะมีให้เราเห็นเหรอเนี่ยติดร่างแหกันเป็น18บอสเนี่ยนะครับก็เขาก็รู้จักความดีความชั่วนะไม่มีใครไม่รู้จักหรอกเดอะบอสพวกนั้นน่ะถูกปะแต่เขาก็ยังทำเห็นไหมครับนั่นแหละก็ความโลภมันเข้าครอบงำคนเรามันเป็นอย่างนี้ไง เข้าใจหรือยังเนาะอย่ามาหาว่าทำไมต้องพูด รู้แล้วว่ารู้เนี่ยแต่ก็ต้องเตือนเพราะอย่างน้อยมันจะได้คิดอีกคิดแล้วคิดอีกมีคนเตือนหลายๆรอบมันจะได้ ยั้งใจบ้างมันจะได้หยุดการกระทำในความโลภของตัวเองบ้างไม่ให้มันเลยเถิดไปมากกว่านั้นเข้าใจหรือยังอ่ะทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่เรือนการเงินเป็นมหาจักรเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าขาดตกหล่นหายเงิน คือใช้ไม่เป็นเนี่ยดาวศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยข้อเสียนะ ไม่ได้เป็นข้อดีมากกว่านะข้อเสียมากกว่าข้อดีคือไม่อดเงินมีเงินให้ใช้แต่มันมาจากเรือนวินาศครับ วินาศทับกระดุมพระก็หมายถึง เนี่ยได้เงินจากคู่ เป็นคู่เป็นประไงเอาไม่ขอโทษครับคู่มาอยู่ในเรือนการเงินไงมันก็เลยทำให้หลังจากเป็นประมาอยู่ในเรือนคู่ คู่มาอยู่ในเรือนการเงินก็เลยทำให้เป็นมหาจักรมหาจักรเนี่ยคือหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันก็คือ เก่งในการหาตังค์ ได้เงินมาแต่ใช้ไม่เป็นนะครับก็หมดได้เพราะมาจากในวินาศด้วยนะครับก็คือหมดนะจำไว้วิธีการแก้คือให้มันหมดไปกับเรื่องดีๆให้มันหมดไปกับเรื่องที่สมควรจะจ่ายเพราะไม่งั้นเราต้อง ปิดประตูเงียบนั่งโซยมาม่ากินนะ แทนที่จะกินหรูอยู่สบาย แต่กลับได้ไปกินข้าวในห้องขังอะไรเหมือนเขาอะนะครับอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังนะ นั่นแหละก็แทนที่รวยแล้วแต่กลับได้กินข้าวใน มุ้งสายบัวประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังอย่าคิดว่าตัวเองรวยแล้วตัวเองมีเงินล้นฟ้าแล้วจะทำอะไรแบบนั้น คือสุดท้ายมันก็เนาะนั่นแหละให้เราเห็นแล้วดังนั้นเนี่ยระวังทำอะไรรอบคอบครับที่ผมชี้แจงเนี่ยหมายความว่าไม่ได้ด่าไม่ได้ซ้ำเติมไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะแต่แค่ให้พูดให้เห็นภาพนะครับว่าวินาศมันได้เงินมาเนี่ยวิ่งเต้นมันได้เงินมาคนวิ่งเต้นก็ต้องได้สิถูกไหมครับแต่วินาศมาทับก็หมายถึงหมดได้นะระวังต่อไปดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิก16พฤศจิกายน67อาทิตย์ออกจากเรือนวินาศเข้าสู่เรือน ตนุก็คืออาทิตย์กุมลักษณ์ตอนแรกเนี่ยกรรมวินาศตกงานย้ายงานเป็นงานบางคนตกงานไปแล้วบางคนอยากมีการเปลี่ยนงาน บางคนไม่ได้เปลี่ยนก็มีแต่ถ้าคุณรอดมาถึงตอนนี้เนี่ย16พฤศจิกายนแปลว่าคุณรอดแล้วนะครับแต่ยังมีความแบบสั่นคลอนอยู่บ้างแต่ไม่ได้ตกงานไปแล้วมันจบไปแล้วนะครับถ้าเข้าเรือนตนุก็จบทีนี้กรรมะตนุเนี่ยงานเข้านะทีเนี้ยเมื่อกี้ ตัวเองไปตกเนินสุภะต้อง รับผิดชอบอะไรมากมายแต่งานมาอยู่ที่ตัวก็ต้องรับผิดชอบอีกรอบก็หมายความว่างานมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็ต้องทุ่มเทกับมันระวังมันจะมีปัญหาเรื่องความรักเพราะว่าพอเราทุ่มกับงานความรักก็จะเริ่มห่างเหิน ก็เริ่มดราม่ากันอีกนะเรื่องความรักเนี่ยก็จะมาอีกดังนั้นเนี่ยระมัดระวังเพราะว่า เขาจะบอกว่าเราอ่ะไม่มีเวลาให้เขาอะไรเงี้ยคือหมายถึงคนรักอะนะเขาจะอาจจะคิดอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยก็ balance มันให้ถูกก็แล้วกันเนาะแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ ตอนนี้น่าจะ lucky in game แหละแต่หมายถึงว่า หลังจากนี้ไปก็จะ lucky in game เพราะแต่ก่อนมันระส่ำระสายมาก่อนแล้วนะครับเพราะมันตกวินาศไง มันระส่ำระสายโอเคนะแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแต่ก็ไม่แน่นะไม่คาดฝันด้วยเพราะเล็งมฤตยูแต่อย่างน้อยอาทิตย์เล็งพฤหัสก็ยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยสนับสนุนอยู่โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศตรงข้ามนะครับก็ทำดีกับ ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามเข้าไว้เดี๋ยวเขาจะให้คุณครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ